ถ้าใครต้องการซื้อ coin ฟีฟ่า 15 หรือ 16 นะครับ หรือเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็มาที่เว็บ www.mmorog.com นะครับ ใช้โค้ด ANTI นะครับ เพื่อได้ลดไม่ใช่ 6% นะครับ ได้ลด 7% นะครับ เยอะที่สุดตอนนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ซื้อที่นี่ปลอดภัยนะครับ ผมก็ซื้อทุกคนก็ซื้อดีมากเลยครับ เว็บนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ mmorog.com ใช้โค้ด ANTI นะครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะ เลือกซื้อจอยดีๆ ได้ที่ Joystick ไทยนะครับ Xbox One Xbox 360 ไร้สายมีสายนะครับ เสียบใช้ได้เลยนะครับ ส่งถึงบ้านนะครับ ที่ Joystick ไทยนะครับ 0991980125 นะครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความแหลกในการเล่นเกมออนไลน์บน PS4 Xbox One หรือ PC นะครับ แก้ได้วิธีเดียวเท่านั้นนะครับ ติดต่อ NetDuma นะครับ ที่ www.netduma.com นะครับ ขอบคุณมากนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับรายการ Anti Hero นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูทีมของคนในคลับผมนะครับ ชื่ออูนะครับ เลน 85 มม นะครับ เรามาดูทีมเขาก่อนเลยดีกว่านะครับ วันนี้จะมาเปิดแพ็ค 5-6 แพ็คนะครับ นี่ดูทีมเขานะครับเวียร่ารีเจนนะครับปลดทิ้งแม่งเลยดีกว่าไหมขายไหม ขายไหมขายไหม รอเล่น <laughs> มีเวียร่านะครับ ลุยคอต้าซูเคอร์ไคเวิร์ดฟิโก้ลาสันรีเจนนะครับโดเอ็กไอ เดอซายี่เวอาร์เคสโปเชงแฮมเน็ตเวดเมสซี่เอ็กไอคานาวาโล เจอลาดเนวิลฟันเดอร์ซาเดอบัวเบิร์แคมโอ้โห แม่งครบจริงๆอ่ะ ครบจริงๆนะครับ ทีม 18,000 ล้าน เราอย่ารอช้ากันดีกว่าครับ เรามาเปิดแพ็คนักเตะกันดีกว่าครับ 6 แพ็คนะครับ 6 แพ็คเลย ผมชอบเริ่มจากอันนี้ว่ะ ผมเชื่อว่าของดีๆมันอยู่ในนี้ นี่ไงครับป๊าปลีเชงโก้ ป็อกบา 15 ยายาทูเร ดีเดียดร็อกบ้านะครับ ฟิลิปลาม อันสุดท้ายเนี่ยแหละ มาให้ผมหน่อย นะครับ มาให้ผมหน่อย ตอเลส 08 แดง โอ้โห คิดจโน่ 11 โอเค เราเริ่มจาก top 90 ก่อนครับ <coughs> รัวๆไป รัวๆไป สวาเลสต้องมาในเนี้ย ยูโนสวิตเบอร์ทราน โค้ดมาแล้วครับ แสงมาแล้ว 1 ตัวนะครับ อองโกลู บาโว แสงมา 3 ตัวครับ โอ้โห แสงมา 4 ตัวครับ ปีเก้ผัวชินาโมนะครับ อบอมยาง เดเกอา โอ้โห แสงมารัวกันติดกัน 6 ตัวเลย โอ้โห ร็อบเบนนะครับ จันสเก้ อาโบเมยัง โลเปส คอต้าแสงมาอีกแล้วครับ ถือว่าคุ้มเนี่ยฮาเมสโรดิเกส ลาคาเซต อุมติตี้ อิคาดี้นะครับ โอตาเมนดี้ ฟาเบกาสรัวๆไป มาอีกครับนอยเออร์ อย่างนี้แหละครับ เดียโก้คอต้า ผมบอกแล้วว่าต้องผมครับ เปิดแพ็คต้องผม DKR คอต้ามาอีกแล้ว ลาคาเซต กุลนะครับ กุล ฟอนเต้มาทำไมครับ ครับ เราไปที่ top 50 กันเลยนะครับ 31 ตัวนะครับ รัวไป รัวๆ จอห์นเทอร์รี่ ซันเชส อันนี้ต้องไม่ต่ำกว่า 10M นะครับ มาให้ได้นะครับ บาโวไม่เอา นอยเออร์เนี่ยแหละ เมสซี่นี่ไง อัตปิลิเควต้า คอต้ามาทำไม ช้าๆอย่างนี้ต้องของดี โอ้โห โอตาเมนดี้ ไม่น่าพูดเลย มุลเลอร์ อิบา โบนุชชี่ ไม่เอานะ ไม่เอา มันเริ่มนิ่งแล้ว นี่ไง นอยเออร์ ขึ้นมาหน่อย ป๊อกบา ป๊อกบา โรนัลโด อย่างเงี้ย โอ้โห ลามอส ไม่เอา โรนัลโด ป๊อกบา เมสซี่ ซัวเรส ล็อบเบน โอเค โอตาเมนดี้ ลาคาเซตอีกแล้ว แม่งจะออกแต่ซ้ำๆเนี่ย ลาคาเซตอีกแล้ว แม่งจะออกอีกว่าวะ ลาคาเซตแม่งเลย โบลาซี่ เฮ้ย เฮา50ไม่ค่อย work ว่ะ โดมาหน่อย มาคู่เมสซี่หน่อย เดี๋ยวเมสซี่เขาเหงา เดี๋ยวแค่บาซ่าเหงา ซันเชสนะครับ พาเยตนะครับ ไม่เอา เหนื่อยอยู่ช่วงนี้ เวลาติไม่เอา ฮาเมส นิ่งแล้ว เริ่มนิ่งแล้ว ไซโจรามอส พักหน่อย พักหน่อย นอยเออร์มา อันสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ไป ซัวเรส โอ้โห มาติดยังดีครับ ถือว่าดีครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ top 30 มาครับ top 30 รัวๆไป โรมาโน่รัวๆ นอยเออร์ เลวาน ทีมเต็มอีกแล้วครับ กำลังมันอยู่เลยเมื่อกี้ ผมว่าเดี๋ยว top 30 เราไอ้นั่นดีกว่า เราล่อ top 10 แม่งเลย เพราะ top 30 ตัวไม่พอ ล่อ top 10 เลย top 10 นะครับ ผมรับประกันเลยว่าซัวเรสต้องออก ผมรับประกัน กรีดมันไม่ใช่ละ ซัวเรส ไม่ใช่แล้วเนม่า ซัวเรส ไอ้เหี้ยปิลิเควต้า ป๊อกบาก็ได้อันนี้ ป๊อกบาก็ได้ มาติด เชื่อผมป่ะว่าสวาเรสจะออก สุดท้ายเฮียเมสซี่ ก็ยังพอไหวครับยังพอไหวสวาเรสตอนนี้มันแค่70กว่า M เองเมสซี่มา40โอเคโอเคพอไปได้ เรามาลุ้นเวียร่าดีกว่า top 30เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้เขาเปิดกันแล้วกันเรามาลุ้นเวียร่าดีกว่า แม่ง คือมันเป็นผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะจริงๆนะ รู้ละตีบวก ได้ดูตีบวกกันนะครับ ราคาแซดบวก2ติดครับ เพิ่มมูลค่าเข้าไปอีกครับ รับเบนบวก2ไหม ผมเชื่อว่าผมตีให้เขาติดได้ครับรับเบนบวก2ไป นี่ไงครับรับเบนบวก2ซันเชสบวก2ต่อ เราได้ดูตีบวกกันนะครับ เปิดแพ็คต้องตีบวกครับผมคือต้องเข้าใจผมนะผมไม่รู้จะปลดตัวอะไรเขาขายก็เต็มแล้ว มันปลดไม่ได้อะ ก็ต้องทนกันไปหน่อยนะครับอาร์ตปรีเควต้ามาหน่อยอาร์ตปรี อัปรีเควต้า ไอ้เหี้ยอัปรีแตก กูก็แตกอีก อย่าโกรธผมนะถือว่าเอาแต้มไปกัน มาบาโวหน่อยกันบาโว บาโว ไม้หน่อย เฮ้ยติดไปหลายตัวแล้ว โอเคบาโว เอา คอต้ากัน คอต้าแตกอีกกู้มาได้ยังดีตัวหนึ่ง โอ้โหกู้แตกอีก ส้นตีนละเราอย่าไปตีบวกเขาเลยเดี๋ยวตัวเขาหายไป มา เวียร่าเอาเวียร่ามาให้เขาหน่อยนะ ฟานิตลอยยังดีครับโอ้โหลัมพาร์ด มาชราโน เวียร่ามาหน่อยโอ้โหเปียโรเวียร่า ไม่มาจริงๆครับไม่มา08แดง เฟอร์นันโดต่อไม้ผมหน่อย โอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดเราเปิดแค่เนี้ย08แดงกับ 10U ก็พอนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นมันเต็มสโมสรแน่เราลุ้นตอเลสกันหน่อยลุ้นตอเลสหน่อยมารัวไปตอเลส โอ้โหแม่งมาตัวละล้านว่ะ โอ้โหเวเลน่า มาเกะกะให้กู ไม่ครบอีกแล้วให้กูเปิดไม่ได้หมดอีกแล้วเนี่ยมา วีดิตมาหน่อย วีดิตมาหน่อย โอ้โหแม่ง อีกแล้ว เอาตรงนะตีเมสซี่แม่งเลยเว้ย ตีเมสซี่แม่งเลย ติดนี่ไงเมสซี่ ติด มาเหมือนดูตีบวกอะ แทนที่จะดูเปิดแพ็คมาดูตีบวกกันนะครับ นอยเออร์ก็ติด อีก2ตัวให้ครบนะครับถึงจะได้ เปิด 10U ครบ ติดอีกครับ ถึงมันจะ1+1ก็ตามนะแต่มันแบบ คืออันนี้ดูการเปิดแพ็ค6แพ็คกับตีบวกแบบ บ้านนอกบ้านนอกก็แล้วกันนะอย่าคิดมากอารมณ์เหมือนประมาณแบบไปตามสไตล์อ่ะไปตามอารมณ์นะครับ มา อาจจะย้อนไปย้อนมาหน่อย ต้องขอโทษด้วยนะครับคือเมื่อกี้เขาเพิ่งมาบอกให้เปิดผมก็เปิดเลยนะครับไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากแต่ไม่เป็นไรครับ เอามันๆครับมันๆครับดูไปเรื่อยเพลินๆครับมาชาราโน่ครับโอเค เอเซียนสุดตัวสุดท้ายแล้วเป็นใครครับกาเลตเบลพอใช้ได้ครับครบพอดีครับก็ เท่านั้นนะครับถือว่าโอเคเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาได้ M ไปเท่าไหร่นะแต่เยอะอยู่นะครับกาเลตเบลเมื่อกี้ก็ 24M แล้วเนี่ยเดี๋ยวนับกันเลยดีกว่าครับ ถ้ารวมตีบวกรวมอะไรไปแล้วนะก็เนี่ย160 210 250 290 300 290 326 400 500 1 2 3 4 5 6 7 8 9 600 ประมาณถ้าเดานะรวมกับที่ขายไปตรงนู้นได้นะประมาณ 700M อ่ะ ก็โอเคนะ 700M นะครับ6กล่องถือว่าเฉลี่ยประมาณ100กว่า M ต่อกล่องนะโอเค ก็ขอขอบคุณนะครับอูเลน 85mm นะครับที่เอา ID มาให้ผมโชว์แล้วก็เปิดนะครับ ขอบคุณครับเปเล่สักหน่อยก่อนไปครับโอ้โหสุดยอดว่ะ ยิงชนคานด้วยไม่เป็นไรครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับและอย่าลืมกด subscribe